สวัสดีครับม้าเล็ม
ใครมาเอง
พี่ไงม้าเล็มผม แล้วก็ป้าป้าสมชาย
เองอย่ามามั่ว เองอย่ามามั่ว
ป้าป้าสมชาย
เองพูดแบบนี้ไม่ได้จุกพี่เสียหาย
ไม่เป็นไรเสียหายเรื่องของพี่ เพราะว่าพี่เป็นม้ากับ เพราะว่าป้าป้า spoil story ผมแล้วว่า เขาเป็นพ่อผมและและและคนที่เป็นแม่ผมก็คือม้าเล็มผมคือเด็กหลอดแก้วเขาบอกอย่างเงี้ยผมเป็นเด็กหลอดแก้ว
ไม่เคย
เด็กหลอดแก้ว อันนี้ลูกแท้ด้วยเขาบอกเป็นลูกแท้ด้วยพ่อพ่อสมผมบอกว่าอะไรรู้ไหมพ่อสมบอกว่าเขาปล่อยให้แม่ไปหาทางที่แบบว่า
ไม่เคยไปทำ
คือตอนเนี้ยม้าม้ากับป้าไม่เข้าใจกันตอนเนี้ยก็เลยแบบว่าลองแยกกันดูก่อนแล้วค่อยแบบพร้อมกันมาแล้วค่อยกลับมาแบบเป็นครอบครัวเหมือนเดิม แต่ว่ากลับมารอบเนี้ยมันจะไม่มีแค่สองคนไงไม่มีแค่ป้ากับม้าแต่มีผมด้วยอีกหนึ่งคน
ไม่ ไม่จริงอ่ะ
จริงเรื่องจริงครับ
พี่ก็ไม่เลี้ยงกุมารด้วย ลูกถึงออกมาเป็นแบบนี้ไง เพราะว่ามันมันผิดธรรมชาติอ่ะ
โอ้โห แต่ โอ้โหผมเมื่อกี้ผมไปเจอหมาม้าเล็มๆด้วยเมื่อกี้
โอ้โหไอ้เหี้ย
ผมเจอหมาม้าเล็มๆหมาม้าเล็มๆบอกว่าเขาบอกว่าผม ไม่ไม่ใช่ลูกเขาครับบอกเงี้ย แล้วเขาก็ด่าลุงเราด้วยครับ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเขาพี่อะท้องกับลุง แล้วก็เกิดเป็นเด็กที่ไม่ผิดธรรมชาติเขาบอกเงี้ย
ลูกถึงออกมาเป็นแบบนี้ไง เพราะว่า
โอ้โห
มันมันผิดธรรมชาติอ่ะ
โอ้โห ที่คบกับเขาแรกๆ
ไม่ใช่ อะพี่ไม่เคยเบ่งเองออกมาเลยนะ ลูกถึงออกมาเป็นแบบนี้ไง เพราะว่ามันมันผิดธรรมชาติอ่ะ
โอ้โห เขาบอกว่าผม ไม่ไม่ใช่ลูกเขาครับบอกเงี้ย